ถึงแม้จะแพ้การรบแต่อาจจะชนะสงครามก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจหรือโฟกัสกับเกมเล็กๆนะฮะ เพราะว่ายุทธศาสตร์ภาพใหญ่เนี่ยอเมริกาอาจจะเป็นผู้แพ้ก็ได้ จะเป็นงานที่คิมเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมนะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยโลกอยู่กับสภาวะสงครามระหว่างทางรัสเซียและก็ยูเครนนะครับ มีอีเวนต์ต่างห้ามหันกันนะครับ แต่นี่ก็คือหนึ่งในความเคลื่อนไหวอันเล็กๆนะครับ ภายในความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกอยู่ดีนะครับ บทความนี้ผมเอามาจากทางคุณเจมส์ริการ์ดนะครับที่มีชื่อว่าทางอเมริกาเนี่ยจะแพ้รัสเซียเป็นไปได้ไหมและเป็นไปได้อย่างไรครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่นะว่าอเมริกาเนี่ยนะเป็นเหมือนพี่ใหญ่เจ้าของโลกใบนี้เนี่ยนะครับมีพันธมิตรต่างๆมากมายครอบคลุมเศรษฐกิจมีบริษัทมหาชนเป็นที่หนึ่งด้านของเทคโนโลยีนะครับแต่ช่วงนี้ต้องยอมรับว่ามีมหาอำนาจนะครับสามที่ด้วยกันนั่นคือทางจีนนะครับแล้วก็รัสเซียครับหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าทำไมนะฮะทางรัสเซียเนี่ยถึงแบบว่าแข็งกร้าวเหลือเกินนะครับกล้าทำที่บุ่มบามอย่างเช่นการบุกรัสเซียนะครับซึ่งคุณเจมส์ประกาศบอกว่าก็เพราะว่ามีจีนหนุนหลังอยู่นี่เองหรือพูดอีกนัยหนึ่งเนี่ยนะครับจีนเองก็เป็นประเทศที่ยักษ์ใหญ่นะครับเป็นเจ้าของเศรษฐกิจการค้าที่ใหญ่อันดับสองของโลกและมีการพึ่งพากันด้านพลังงานการซื้อขายกับรัสเซียเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นอีกด้วยนะครับและล่าสุดนะครับทางปูตินและก็สีจิ้นผิงเนี่ยได้ประกาศจับมือนะครับมิตรภาพแบบไร้ข้อจำกัดระหว่างจีนกับรัสเซียอีกด้วยนะครับก็แปลว่าแหมจะเรียกว่ามหามิตรก็ไม่ผิดนะครับหากมองจริงๆในขั้วโลกแบ่งเป็นสามขั้วนะครับจีนรัสเซียแล้วก็ทางอเมริกานะครับแต่ดูเหมือนนะครับอเมริกาเนี่ยจะค่อนข้างโดดเดี่ยวอยู่พอสมควรครับหมายความว่าถึงแม้จะมีพันธมิตรมากมายนะครับมีการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยหรือว่าครอบครองทรัพยากรที่ใหญ่ๆเหมือนรัสเซียกับจีนเนี่ยนะครับไม่มีระดับนี้เลยครับเจมส์ประกาศมองว่าเหมือนคุณกำลังเล่นเกมโป๊กเกอร์กันอยู่นะครับถ้าคุณเนี่ยไม่รู้ว่าอีกสองคนนั้นใครห่วยสุดนะฮะคุณนั่นแหละคือคนที่ห่วยที่สุดครับเพราะอีกสองคนนั้นเนี่ยจะร่วมมากำจัดคุณก่อนเป็นคนแรกครับเหมือนแบบกำจัดจุดอ่อนอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะถึงแม้มันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเนี่ยนะครับแต่ถ้าโดนสองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ที่ครอบครองทรัพยากรและก็เทคโนโลยีอย่างจีนการค้าของจีนเนี่ยนะครับมาต่อกรเนี่ยก็คงจะอยู่รอดยากครับซึ่งในอดีตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึงปี สองพัน เนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกาเล่นเกมนี้เนี่ยได้ค่อนข้างดีครับเกี่ยวถึงเกมโป๊กเกอร์นี่แหละนะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เนี่ยนะครับประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันเนี่ยได้เดินทางไปจีนนะครับได้ไปทำการพูดคุยร่วมมือกับทางคุณเหมาเจ๋อตุงครับซึ่งสาเหตุหนึ่งเนี่ยที่ไปตรงนั้นเนี่ยนะครับก็คือจะร่วมมือกันกับจีนเพื่อกดดันทางรัสเซียนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนก็รู้ว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อันดีอะไรขนาดนั้นนะครับมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งปัญหาทางชายแดนอะไรมากมายครับอีกทั้งเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยนะครับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้เข้าไปหาที่รัสเซียอีกด้วยนะครับก็เพื่อจะกดดันจีนครับหลังจากการเกิดการสังหารหมู่นะครับที่จัตุรัสเชียนอันเหมินครับนั้นหากมองในมุมนี้นะครับในความตั้งใจของสหรัฐอเมริกาตลอดที่ผ่านมาในช่วงปี หนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ ถึงก่อนปี สองพัน เนี่ยนะครับพยายามที่จะแบ่งแยกอำนาจหรือแยกทางรัสเซียกับจีนเนี่ยออกจากกันครับอันนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับเหมือนกับการเล่นเกมโป๊กเกอร์สามฝั่งเนี่ยคุณรู้แล้วว่าจีนเนี่ยใหญ่มากถ้ารวยขึ้นมาเนี่ยนะเป็นมหาอำนาจแล้วก็เป็นก้างขางขวางคอแน่ๆนะครับรัสเซียเนี่ยเต็มด้วยทรัพยากรและประเทศที่ใหญ่แห่งนี้ถ้าปล่อยไว้เนี่ยก็แหมเป็นอันตรายครับดังนั้นเนี่ยคุณควรจะต้องจับมือกับพันธมิตรนะครับแล้วก็แยกอีกสองฝั่งให้ได้ครับแต่สิ่งที่อเมริกาพลาดอันนึงเลยนะครับนั่นคือความเย่อหยิ่งยโสของทางอเมริกาเนี่ยนะที่ต้องการให้ ยู เอส ดอลลาร์ระบบดอลลาร์ system เนี่ยเป็นระบบรวมศูนย์นะครับทุกคนต้องขึ้นตรงต่อดอลลาร์ทุกคนต้องยอมอยู่ในกฎในกรอบในข้อตกลงต่างๆนะครับซึ่งจากบางประเทศเนี่ยครับที่เขาไม่ได้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ได้มีกำลังทหารเนี่ยต่อให้เขาค้าขายเก่งแค่ไหนเนี่ยแต่เขาต้องยอมอยู่ในกฎนะครับอย่างเช่นทางญี่ปุ่นนั่นเองฮะญี่ปุ่นเป็นเขตเศรษฐกิจที่ร่ำรวยนะครับหรือไม่หลายพื้นที่เนี่ยนะครับเช่นสิงคโปร์อะไรเงี้ยครับแต่เขาก็ไม่ได้ความตั้งใจที่จะมาต่อรองหรือฮือหาอะไรนะครับเพราะเขาไม่มีกำลังไม่มีทหารถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยลูกพี่ว่ายังไงก็ว่าตามนะครับแต่ว่าไม่ใช่กับทางจีนและก็ทางรัสเซียครับที่เขาเนี่ยไม่อยากที่จะอ่อนข้อต่อระบบดอลลาร์ system นะครับอีกทั้งเนี่ยเขายังมีกำลังกองกำลังเป็นของตัวเองอีกด้วยนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมหรือถูกชักจูงและเป็นลูกหม้อของทางอเมริกาแต่อย่างใดนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยครับสองประเทศนี้ก็มีข้อร่วมกันเป็นจุดร่วมกันครั้งแรกนั่นคืออยากจะออกจากระบบดอลลาร์ครับหรือพูดอีกนัยนึงคือสองประเทศนี้นะครับเริ่มมองอเมริกาเนี่ยเป็นศัตรูร่วมกันหรือเป็นศัตรูคนเดียวกันไปแล้วครับดังนั้นพอถึงจุดนี้ ยู เอส เนี่ยก็จำเป็นนะครับที่ต้องโดนรุมกินโต๊ะหรือว่าสู้หนึ่งต่อสองนั่นเองครับและอันนี้เนี่ยทางจีนประกาศมองว่าเป็นความผิดพลาดมหันต์ของสหรัฐอเมริกาเลยครับและหากมองเจาะลึกลงไปในแต่ละประเทศเช่นรัสเซียเองนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีแต้มต่อที่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเพราะอะไรฮะรัสเซียเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่ค้าขายหรือจะสร้างระบบหรือเส้นทางการค้าอะไรได้ยิ่งใหญ่เหมือนกับจีนนะครับอาจจะด้วยภาพลักษณ์และก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ล้ำๆไม่ได้มี product แปลกๆนะครับที่จะมีก็คือเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองครับดังนั้นในมุมของมหาอำนาจแล้วเนี่ยนะครับการสร้าง network อะไรอย่างเงี้ยรัสเซียเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อกรนะครับหรือว่าจะเติบโตเท่าเทียมลูกพี่นะครับหรือว่าจะแซงหน้าลูกพี่เนี่ยเป็นเหมือนเจ้าอำนาจใหม่เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยครับนำมองอีกมุมหนึ่งเนี่ยจีนเนี่ยน่าจะเป็นจุดนั้นได้มากกว่านะครับหรือพูดอีกนัยหนึ่งจีนคือภัยคุกคามแท้จริงของทางอเมริกานั่นเองครับอย่างที่บอกครับโลกเราคงไม่ได้มานั่งกดนิวเคลียร์ยิงกันแล้วสู้รบทางทหารแล้วนะครับอย่างที่รัสเซียเคยรบกันในสมัยสงครามโลกอะไรเงี้ยโลกคงไม่ได้ไปจุดนั้นอีกแล้วถูกไหมครับแต่เราแข่งกันเรื่องของการค้าแข่งกันเรื่องของเทคโนโลยีแข่งกันเรื่องของการใช้เงินสกุลเนี่ยนะฮะเป็น reserve currency นะครับหรือว่ามี demand การใช้สกุลของตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับและถ้าหากมองจริงๆในมุมของรัสเซียเนี่ยครับก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับโอเคเดี๋ยว pause จุดนี้ก่อนนะครับคือหมายความว่าอย่างนี้ครับหากมองรัสเซียในมุมของยุโรปยูเครนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอ้โห รัสเซียเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบมหาอำนาจนะเต็มด้วยยุทโธปกรณ์นะครับแต่ในมุมของระดับโลกแล้วเนี่ยนะครับในยุทธศาสตร์โลกแล้วเนี่ยรัสเซียเนี่ยมีอำนาจการต่อรองหรือบทบาทเนี่ยยังถือว่าน้อยกว่าจีนน้อยกว่าอเมริกาเยอะครับดังนั้นตอนที่สองประเทศนี้ยังไม่ได้แบบว่าสัมพันธ์กันดีหรือว่าแน่นแฟ้นอะไรแบบนี้นะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีโอกาสแล้วกันนะที่เชื่อมความสัมพันธไมตรีกับรัสเซียนะครับหรือว่าสามารถดึงรัสเซียมาเป็นพวกนะมาค้าขายก็ได้นะและทำให้รัสเซียเนี่ยอยู่แยกห่างจากจีนอย่างเงี้ยถ้าคุณทำอย่างนี้ตั้งแต่ทีแรกนะครับโอ้โหจีนเนี่ยก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันครับทางเจนกาเนี่ยมองว่าเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในอดีตเนี่ยครับสมัยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่มีข่าวนะครับว่ารัสเซียเนี่ยนะครับทำการช่วยเหลือโดนัลด์ทรัมป์ในการหาเสียงหรือมีความผลักดันให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยครับกลายเป็นประธานาธิบดีนะฮะหรือว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็น pro รัสเซียอะไรแบบนี้นี่นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วมันสรุปว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าโดยภาพลักษณ์ของรัสเซียเนี่ยจากวันนั้นเนี่ยนะครับก็ดูกลายเป็นตัวร้ายแล้วคือเหมือนจะเชื่อมกับอเมริกาเนี่ยไม่ติดแล้วครับแต่ทางกลับกันเนี่ยจีนกับรัสเซียเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการจับมือกันเพื่อครอบครองดินแดนในแถบยูเรเซียนะครับซึ่งจีนก็มองว่านี่คือกลยุทธ์สำคัญหนึ่งเหมือนกันภูมิศาสตร์สำคัญเลยนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกันในอดีตเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นเหมือนกับทางอเมริกาเนี่ยได้ทำการเสาะหานะครับสำรวจและค้นพบดินแดนใหม่ที่ชื่อว่า North Western เนี่ยนะครับต่อมาก็เป็นเขตเศรษฐกิจขนาดใหญ่อะไรแบบนี้เลยครับการสำรวจเส้นทางการเดินเรือใหม่เนี่ยที่ไม่ต้องผ่านแหลมกู๊ดโฮปเนี่ยก็จะสร้างเรื่องของช่องทางครับโอกาสทางธุรกิจอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมายครับซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันทำให้การเติบโตการค้นหาโอกาสธุรกิจมันเกิดขึ้นนะครับแต่โมเดลนี้เนี่ยในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับบทบาทเนี่ยเป็นหน้าที่ของจีนและก็รัสเซียครับคือในช่วงนี้นี่นะครับศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยรัสเซียเนี่ยได้ทำการสำรวจเส้นทางเดินเรือใหม่นะครับผ่านสิ่งที่เรียกว่า The East Siberian Kara และก็ Barents Seas นะครับซึ่งเส้นทางการเดินเรือช่องทางใหม่นี่นะครับจะทำให้ทางมอสโกเนี่ยหรือทางรัสเซียเนี่ยนะครับสามารถที่จะเดินทางเชื่อมต่อไปยังเมืองท่าในยุโรปได้นั่นเองครับและนั่นนี่คือฝั่งของทางรัสเซียนะครับฝั่งทางจีนเองก็มีเหมือนกันนะครับนั่นคือโครงการที่ชื่อว่า Belt Road Initiative นะครับหรือความร่วมมือหรือเส้นทางสายไหมใหม่นั่นเองนะครับที่เชื่อมต่อระหว่างสามทวีปทำให้เกิดการเดินทางนะครับซื้อขายเส้นทางทางเศรษฐกิจอะไรแบบใหม่ครับซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญนะครับที่จะเชื่อมโยงระหว่างเอเชียยุโรปแอฟริกาเขตเศรษฐกิจนี้ร่วมเข้าด้วยกันนะครับโดยมีจีนเนี่ยเป็นพี่ใหญ่นั่นเองครับซึ่งโครงสร้างพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ที่แบบจะส่งต่อไปยังเขตเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่อเมริกาเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับก็น่าจะนั่งมองตาปิบๆครับและเราเอาภาพใหญ่นี้เนี่ยครับมาประกอบกับภาพเล็กๆเรื่องของความขัดแย้งสงครามที่กำลังก่อตัวเกิดขึ้นในรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะครับถ้าวันนี้เนี่ยทางรัสเซียเนี่ยชนะสงครามนี้หรือแม้กระทั่งเนี่ยได้แสดงแสงยานุภาพนะครับของกำลังการทหารที่เหนือกว่าอเมริกาเหนือกว่านาโต้เนี่ยนะครับภาพลักษณ์ด้านขั้วอำนาจอีกเนี่ยมันจะเริ่มที่จะพลิกแล้วนะครับและอย่าลืมว่ารัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีนิวเคลียร์นะครับก็เรียกว่าหนุนหลังอยู่อย่างเงี้ยก็ทำอะไรเนี่ยมันก็เกรงๆกันอยู่ครับและทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ยังจะบ่งบอกว่าในปลายสุดท้ายแล้วเนี่ยจะแพ้ทางขั้วจีนกับรัสเซียหรือไม่เนี่ยก็ต้องมารอดูกันนะครับแต่ในมุมของคุณเจมส์ เรกาเนี่ยก็บอกว่าเป็นไปได้เลยครับสุดท้ายนี้ก็เป็นมุมมองความคิดเห็นของคุณเจมส์ เรกานะครับอาจจะมีมุมมอง bias นะฮะไปทางรัสเซียกับจีนซะเยอะนะครับมันผู้ฟังเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะแต่ส่วนผมเนี่ยก็อยากจะเอามุมมองเข้ามาแชร์เพื่อจะเห็นภาพว่า ถ้าวันนี้เนี่ยอเมริกาจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยเพลี่ยงพล้ำด้วยสาเหตุอะไรและทำไมจีนกับรัสเซียถึงได้จับมือกันเหนียวแน่นเหลือเกินครับยังไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับยังไงก็มาสรุปคลิปคลิปนี้ดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงนะฮะขั้วอำนาจทั้งสามขั้วเรียกว่าสามก๊กเกมโป๊กเกอร์ก็ได้แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับสหรัฐอเมริกาจีนแล้วก็ทางรัสเซียครับซึ่งอเมริกาเนี่ยอาจจะมีพรรคพวกมากนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นขั้วอำนาจใหญ่เหมือนแบบจีนกับรัสเซียที่เป็นนะครับที่เต็มด้วยทรัพยากรธรรมชาติมีกำลังคนเยอะนะครับมีเขตเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ครอบครองเทคโนโลยีเหมือนอย่างจีนครับดังนั้นหนทางชนะที่คุณเจมส์เรกาดมองเนี่ยนะครับก็คือคุณต้องรวมกับสองคนให้ได้นะครับแล้วก็ไล่บี้คนที่สามหรืออีกคนที่เหลือนะครับดังนั้นในเกมโป๊กเกอร์เนี่ยถ้าคุณไม่รู้ว่าใครห่วยสุดในเกมนี้นะครับคุณเนี่ยคือห่วยสุดได้โดนสองคนนั้นมารุมยำครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณเจมองว่าอเมริกาเนี่ยกำลังโดนรุมยำอยู่ครับซึ่งในอดีตเนี่ยอเมริกาทำได้ดีนะครับในการที่จะแยกสองประเทศนี้ออกจากกันนะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันเนี่ยก็ได้ไปเจรจากับจีนนะครับเพื่อจะกดดันรัสเซียครับและในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับอเมริกาก็ได้ไปเจรจากับรัสเซียเนี่ยเพื่อกดดันจีนครับทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแต่บังเอิญฮะด้วยความที่เป็นอเมริกาเนี่ยนะมีระบบโลกเนี่ยทำให้ทุกคนอยู่ในกรอบทุกคนต้องเดินตามไม่หือไม่อืออะไรแบบนี้นี่นะครับทำให้ทางจีนกับรัสเซียเนี่ยจำเป็นและมีความต้องการที่อยากจะออกจากระบบมาตรฐานของดอลลาร์ไม่อยากจะเดินตามรอยดอลลาร์อยากจะเป็นอิสระนะครับพอมาจุดตรงนี้ปุ๊บเกิดจุดร่วมกันครั้งแรกนั่นคือมีศัตรูคนเดียวกันทำให้เกิดความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่งเกิดขึ้นมานั่นเองครับคือถ้าหากมองดูยุทธศาสตร์ภาพใหญ่นี่ครับรัสเซียเนี่ยนะถึงแม้หลายคนจะมองว่าโอ้เป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่นะครับแต่ในบทบาทของทางเวทีโลกเนี่ยนะครับรัสเซียยังมีบทบาทที่น้อยกว่าจีนก็อเมริกาเยอะครับนั่นคือเรื่องของการค้าขายการสร้าง network ต่างๆและเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่าตามอเมริกากับจีนค่อนข้างเยอะนะครับการค้าอะไรเนี่ยยิ่งห่างกันกันไกลครับระบบธนาคารการเชื่อมโยงอะไรเงี้ยก็ดูเหมือนจะไม่สามารถที่จะฟูมฟักตัวเองเนี่ยขึ้นมาแซงอเมริกาได้อย่างโดดเดี่ยวได้เลยครับแต่ทางกลับกันเนี่ยทางจีนเนี่ยนะดูเหมือนจะน่ากลัวยิ่งกว่าเรียกว่าเป็นศัตรูอันดับหนึ่งที่มีโอกาสจะล้มอเมริกาได้มากกว่าทางรัสเซียเยอะครับทั้งเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเรื่องของการค้าขายและการเป็นประเทศที่ร่ำรวยเรื่องของกำลังทางทหารอะไรแบบนี้เนี่ยจีนก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับซึ่งอเมริกาเนี่ยมีโอกาสที่จะทำการโยกนะครับรัสเซียเนี่ยเข้ามาเป็นพวกนะฮะหรือความสร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยงหรืออีกมุมนึงคือการตัดจีนกับรัสเซียเนี่ยออกจากกันเนี่ยนะครับสามารถทำได้นะครับในอดีตแต่ว่าก็ไม่ได้ทำครับและทางคุณเจมส์เรกาเนี่ยก็เลยมองว่าอันนี้เนี่ยคือปัญหาอันหนึ่งเลยนะครับเป็นสิ่งที่แบบคอขาดบาดตายของ ยู เอส เลยครับอีกทั้งเนี่ยในภาพใหญ่ในการสำรวจการหาช่องทางใหม่ๆการหาโอกาสทางการค้าใหม่ๆเนี่ยนะครับทางยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของจีนและก็รัสเซียเลยนะครับเหมือนในอดีตที่อเมริกาเนี่ยเคยรกร้างสำรวจเส้นทางหาทางการค้านะครับเช่น North Western นะครับแล้วก็หาการช่องทางการเดินเรือที่ไม่ต้องผ่านแหลม Good Hope ก็ทำให้โครงสร้างอันนี้เนี่ยการเดินเรือนี้การสำรวจนี้เนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจนะครับหรือโอกาสทำเงินใหม่ของอเมริกานะครับในสมัยนั้นนะฮะแต่มาดูจุดๆนี้ครับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับมีแต่รัสเซียกับจีนครับที่กำลังมองหาเส้นทางใหม่ๆนะครับเช่นรัสเซียเองก็เริ่มสำรวจนะครับช่องทางการเดินเรือไปยังยุโรปแบบใหม่นะครับทางจีนเองก็ทำทางสายไหมใหม่นะครับ Belt Road Initiative แต่ทางกลับกันเนี่ยทางอเมริกาได้แต่นั่งมองเท่านั้นเองครับด้านยุทธศาสตร์ภาพใหญ่เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะครับว่าสองอำนาจนี้จับกันแล้วยังมีโครงสร้างนั้นค้าขายที่กำลังดำเนินต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับอเมริกาอาจจะเป็น ผู้ที่เพลี่ยงพล้ำในสุดท้ายก็เป็นไปได้ นี่คือมุมมองส่วนตัวของคุณเจมส์เรกการ์ดนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกมาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับ นี่ขอบคุณที่คนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับ และใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยนะเกี่ยวกับการลงทุนภาพ macroeconomic ทองคำ บิตคอยน์ silver นะครับ แล้วก็พวก DeFi คริปโตต่างๆเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ นอกจากจะมีข้อมูลจาก research มีคลิปพิเศษแล้วนะฮะ ยังมีกลุ่มแชทวงในให้เพื่อนๆได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุย แล้วก็ sharing แบ่งปันความรู้กันด้วยนะครับงั้นขอบคุณทุกคนนั่งฟังนะ เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.